สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันแรกนะคะของการเปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะ ลูกค้าก็จะประมาณนี้เลย ของด้านนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะ เราก็จะวางกระเป๋าไว้แบบนี้เลย ถ้าเป็นกระเป๋านะคะ จะขายกิโลละ ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทนะคะ ต่อกิโลนะคะ เดี๋ยวพามาดูค่ะ นี่นะคะ ถ้าแบบนี้นะคะ ขายเป็นกิโลนะคะ แบบนี้กิโลละแปดร้อยบาทนะคะ สวยนะ ตัวนี้ งานดีนะคะ โซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแก้วเป็นจานนะคะ ถ้าเป็นจานแบรนด์นะคะ กิโลละสี่ร้อยบาทนะคะ ถ้าเป็นเซรามิกนะคะ เซรามิกพวกแบบนี้นะคะ อันนี้กิโลละสองร้อยบาทนะคะ เราก็จะวางไว้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็เลือกใส่ตะกร้านะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ตรงโต๊ะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นงานโชว์นะคะ ส่วนมากจะเป็นงานโชว์ แล้วก็นาฬิกานะคะ ก็จะวางแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยมานะคะ ลองมาเลือกดูนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดขายสินค้าล็อตใหม่ของเรานะคะ คนก็จะเยอะหน่อย อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนตุ๊กตานะคะ ลูกค้าก็จะมาเลือกใส่ตะกร้ากันแบบนี้นะคะ ตุ๊กตานะคะ ขายกิโลละห้าร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีลูกค้ามาเลือกกันแบบนี้เลย วันนี้ลูกค้าเยอะนะคะ เป็นวันแรกนะคะ ของการเปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้านะคะ ที่ลูกค้าได้เลือกใส่ตะกร้ารอชั่งกิโลนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ลูกค้าเราเลือกไว้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นงานประมาณนี้ เดี๋ยวพามาดูโซนงานกล่องกันนะคะ มาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนงานกล่องนะคะ กิโลละสี่ร้อยบาทนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นงานที่มีกล่องแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังของเรานะคะ ถ้าเป็นโซนด้านหลังก็เราก็จะวางพวกเก้าอี้นะคะ พวกของชิ้นใหญ่ๆนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังเลย เก้าอี้แบบพับได้ก็มีนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกัน อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ แบบพับได้นะคะ วันนี้นะคะสำหรับโซนสองของเรานะคะ ก็จะเป็นวันแรกของการเปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ จะพาไปดูโซนหนึ่ง LH Main นะคะ เป็นวันเป็นวันแรกของการลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาชมกันเลยค่ะ
Drop it.
ในส่วนของโซนหนึ่งนะคะ LH Main นะคะ วันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ด้านใน สำหรับงานโชว์นะคะ ปกตินะคะ ทางร้านขายกิโลละ ห้าร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือกิโลละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถูกนะ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ของก็จะเหลือน้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ เครื่องครัวนะคะ ปกตินะคะ ขายกิโลละ สี่ร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะ โซนหนึ่งนะคะ โซนหนึ่งลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือกิโลละ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมาก เหมือนลูกค้าเลือกแบบนี้นะคะอันนี้สภาพก็ยังดีนะ คุ้มนะ กิโลละ สี่สิบ บาทเท่านั้น ถือว่าถูกนะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโซนที่เราวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ วันนี้ก็ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ อันนี้ราคาเต็มนะคะ ตู้แบบใบใหญ่มากนะคะ ลูกค้า อันนี้ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ ลูกลูกค้าสามารถดูได้เลยสวยมาก อันนี้นะคะ ไม่ใช่งานไม่ดีนะ ที่เราเอามาลดเราโละโละของออกเพื่อที่จะเติมของใหม่นะคะ สภาพแบบดีมากค่ะ ด้านนี้ก็จะมีนะคะ ตู้นะคะ อันนี้ราคาเต็มนะคะ เจ็ดพัน บาท อันนี้คือลูกค้าจ่ายแล้วนะคะ อันนี้เหลือแค่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดลิ้นชักให้ดูนะคะ ไม่ใช่งานไม่ดีนะคะ ลูกค้า แบบนี้นะคะ คุ้มมากๆนะคะ ในราคา เจ็ดร้อย บาทนะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ อันนี้มีคนเอาแล้วค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ลูกค้านะคะ สามารถติดตามโปรโมชั่นนะคะ ของแต่ละโซนนะคะ ได้ในไลน์ของแต่ละโซนเลยนะคะ แปะลิงก์ให้ลูกค้านะคะ ใต้คลิปนะคะ มาเพิ่มเพื่อนกันเยอะๆนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ของทางร้านเรานะคะ